ครับสวัสดีนะครับมื้อนี้ก็ มารีวิวส้มวัวนะครับของ ร้านนะครับมื้อนี้ ในต๊ะ ชาแนล มาให้พารีวิวส้มวัวว่า ส่ำใดนะครับสิบบาทเด้อครับ พี่น้อง เบิ่งแกะเบิ่ง อาหารอีสานนะครับ มักหลาย คุณนะครับโอ้ คักคักคัก สิบบาท ใบตองนี่โพดโพนะครับ มาแล้วมาแล้ว ซ้ำนี่พี่น้องสิบบาท นะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่ซ้ำนี้นะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับแซ่บๆครับ